สวัสดีครับ นี่ก็เป็นภาพ Officially นะฮะ ซึ่งก็เป็นภาพของ MG7 Sedan นั่นเองนะครับ ที่เราเคยนำเสนอไปในคลิปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะฮะ ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในประเทศจีน ในรูปนี้ที่เห็นจริงๆเนี่ยเป็นคันของจริงเลยนะครับ ดูของจริงแล้วก็ดูสวยดีนะไม่เหมือนในรูปแบบ render สำหรับ MG7 Sedan คันนี้นะครับ ก็เป็นรถยนต์คันแรกนะของ MG ที่เป็นรถซีดานที่ใหญ่ที่สุด และก็เป็นรถคันแรกของซีรีส์ Black Label นะฮะใหม่ของ MG ซึ่งรถยนต์ MG7 รุ่นนี้นะครับ ก็ตั้งเป้าหมายไปที่กลุ่มผู้บริโภคที่มีอายุน้อยนะฮะ และก็คาดว่าจะเปิดตัวในปลายปีนี้ ซึ่งในความหมายของ Black Label นะฮะ ก็หมายถึงกลุ่มผลิตภัณฑ์รถยนต์ระดับ High End รุ่นใหม่ที่มีความหรูหรา และก็มีความสปอร์ตมากกว่ารุ่น MG ในรถรุ่นปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็จะใช้ขอบสีดำและตรา MG สีดำ ในส่วนขนาดมิติของ MG7 นะครับ จะมีความยาว 4,884 มิลลิเมตร กว้าง 1,889 มิลลิเมตร สูง 1,447 มิลลิเมตร และมี wheelbase นะครับ อยู่ที่ 2,778 มิลลิเมตรนั่นเอง และในการออกแบบประตูนะครับ จะเป็นแบบไร้กรอบนะ ซึ่งก็จะเห็นเป็นกระจกเพียวๆเลยนะ ก็ทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ในส่วนของล้อรถนะฮะ จะมีการออกแบบให้เป็นรูปดาว 5 แฉก พร้อมด้วยคาลิปเปอร์เบรกสีแดง ซึ่งมันก็จะส่งผลถึงความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนล้อนั้นจะมีสีเทาที่มีขนาดใหญ่ ส่วนฝากระโปรงหน้ารถนะครับสำหรับ MG7 นั้นก็จะมีความยาวตามหน้ารถไปด้วยนะ แล้วก็จะมีกระจังหน้ากว้างขนาดใหญ่ ส่วนใต้กระจังหน้านะครับ ก็ยังดูมีความโฉบเฉี่ยวอยู่อีกด้วย ส่วนด้านหลังของ MG7 นะครับ หรือว่าบั้นท้ายของ MG7 นั่นเองนะ ดูแล้วก็ดูเซ็กซี่เหมือนกันนะครับ มันจะมาพร้อมกับบังโคลนหลังแบบกว้างนะฮะ แล้วก็สปอยเลอร์หางเป็ดปีกแบบ pop-out นะครับ ส่วนชุดไฟนะฮะจะเป็นแบบแถบยาวนะ ดูเหมือนจะเป็นไฟทับทิมด้วยนะครับ ท่อไอเสียก็จะเป็นขนาดใหญ่ มีท่อไอเสียอยู่ 4 ท่อนะฮะเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะ มาดูในส่วนภายในกันบ้างนะครับ ภายในก็จะมีหน้าจอแสดงผลแบบบูรณาการขนาด 33 นิ้วนะ แล้วก็ระบบเสียง Bose 14 ลำโพงนะฮะ พวงมาลัยเป็นแบบก้นแบนหุ้มด้วยหนังเจาะรูนะครับ ภายใน MG7 จะมีให้เลือก 2 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่สีแดงและสีเขียว ในส่วนของภายในนะฮะสำหรับรถจีนนี่ไม่เป็นรองใครอยู่แล้วนะ ให้มาแบบไม่กักนะครับ มาเต็มๆเลยอุปกรณ์ นอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับ MG7 เองก็ยังมาพร้อมกับซันรูฟมาตรฐานอีกด้วยสำหรับขุมพลังของเครื่องยนต์นะครับ เราเคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ จะเป็นรหัส 405 VTGI Trophy นะครับ ขับเคลื่อน 2.0 ลิตรเทอร์โบ 257 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ZF 9 จังหวะ ส่วนอีกเครื่องนึงนะฮะ จะเป็น 300 VTGI ขับเคลื่อนโดย 1.5 เทอร์โบ 185 แรงม้า 300 นิวตันเมตร จับคู่กับ DCT 7 สปีดนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารเกี่ยวกับ MG 7 SEDAN ใหม่ที่เปิดตัวไปแล้วที่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารรถใหม่ๆได้ทางช่องนาซี90 นะ รวมถึงนะฮะการ test รถอาจจะมีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะติดตามทางช่องนาซี90 ได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ